กรมอุทยานสั่งรื้อบ้านพักหรู 20 ล้าน ริมอ่างเขื่อนศรีนครินทร์เตรียมรื้ออีก 7 รีสอร์ท ราคารวม 100 กว่าล้าน นายนิพนธ์ จำนงศิริศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งเปิดเผยว่าตามนโยบายทส.ยกกำลัง X ของนายวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงนายธัญญานิติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานให้ดำเนินการปราบปรามขั้นเด็ดขาดกับนายทุนผู้บุกรุกป่าแล้วยึดคืนมาฟื้นฟูเป็นป่าธรรมชาติดังเดิมได้รับรายงานจากนายยุทธพงศ์ดำศรีสุขนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ว่าเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์พร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จำนวน 15 คนได้ดำเนินการติดประกาศแจ้งเตือนสั่งรื้อบ้านพักตากอากาศหรูริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์มูลค่า 20 ล้านบาทบริเวณป่าบ้านหาดแตงท้องที่หมู่ที่ 8 ตำบลด่านแม่แฉลบ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งบุกรุกก่อสร้างบ้านพักตากอากาศในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์สำหรับคดีทางปกครองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ได้ออกคำสั่งที่ 77/2557 ลงวันที่ 23 ตุลาคม 2557 ให้ผู้กระทำผิดทำลายหรือสิ่งปลูกสร้างพืชผลอาสินหรือสิ่งอื่นใดที่ผิดไปจากสภาพเดิมออกไปให้พ้นอุทยานหรือทำให้สิ่งนั้นกลับสู่สภาพเดิมแล้วแต่กรณีภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2557 ตามความมาตรา 22 พรบอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2504 และมีหนังสือแจ้งเตือนให้ผู้กระทำผิดรื้อถอนฉบับลงวันที่ 10 ตุลาคม 2557 ผู้กระทำผิดมิได้ใช้สิทธิตามกระบวนการทางปกครองหรือยื่นฟ้องต่อศาลปกครองภายในระยะเวลากำหนดแต่อย่างใดทั้งนี้นายนิพนธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งกล่าวว่าตนได้ลงนามในคำสั่งสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งที่ 378/2564 ลงวันที่ 23 ธันวาคม 2564 แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคดีปกครองคดีอาญา ที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดหรือคดีอาญาที่พนักงานอัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้อง แต่ยังไม่ดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างมีลักษณะเป็นที่พักอาศัยโรงแรมรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศและแพรีสอร์ทโดยมีนายสันติสิริเลิศผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากรเป็นประธานและผู้อำนวยการส่วนต่างๆเป็นกรรมการในการตรวจสอบคดีบุกรุกยึดถือครอบครองพื้นที่ป่าโดยเฉพาะของนายทุนที่เป็นที่พักอาศัยโรงแรมรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศหรือแพรีสอร์ทในสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งเพื่อที่จะตรวจสอบรายละเอียดในแต่ละคดีและจะดำเนินการสั่งทุบรื้อถอนออกไปให้พ้นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั้งนี้ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ยังมีคดีแปลงตรวจยึดของนายทุนมีลักษณะเป็นรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศซึ่งทางอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จะต้องดำเนินการรื้อถอนทุบทิ้ง ตามกระบวนการของกฎหมายอีกจำนวน 7 แปลงได้แก่ 1. พื้นที่ตรวจยึดคดีบ้าน 3 หลังคดีรายนางสาวปาจารี เวสบุตรกับพวก 3 คน พื้นที่ตรวจยึด 90 ไร่ สิ่งปลูกสร้างบ้านพักตากอากาศ 9 รายการคดีตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 14817/2556 2. พื้นที่ตรวจยึดรีสอร์ทภูฟ้าอิงน้ำคดีรายนายประชาขันติสิริพื้นที่ตรวจยึด 19 ไร่สิ่งปลูกสร้างบ้านพักตากอากาศลักษณะรีสอร์ทจำนวน 25 รายการตามคดีปจว. 3. พื้นที่ตรวจยึด ARK รีสอร์ทคดีรายนางอลิสาชัยเลิศพื้นที่ตรวจยึด 35 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวาสิ่งปลูกสร้างบ้านพักตากอากาศลักษณะรีสอร์ทจำนวน 11 รายการคดีตามปจว.ข้อ 6 เวลา 17:40 น.คดีอาญาที่ 106/2557 ยึดทรัพย์ที่ 39/2557 4. พื้นที่ตรวจยึดบ้านพักตากอากาศหรูริมเขื่อนคดีรายนายสุเทพจิรวัฒน์สุนทร 14 ไร่ 2 งาน 57 ตารางวาสิ่งปลูกสร้างบ้านพักตากอากาศลักษณะรีสอร์ทจำนวน 22 รายการคดีตามปจว.ข้อ 10 เวลา 21 นาฬิกาคดีอาญาที่ 108/2557 ยึดทรัพย์ที่ 49/2557 5. พื้นที่ตรวจยึด KPS รีสอร์ทคดีรายนายวิทยาเตมีพื้นที่ตรวจยึด 12 ไร่ 2 งาน 83 ตารางวาสิ่งปลูกสร้างบ้านพักตากอากาศลักษณะรีสอร์ทจำนวน 9 รายการคดีตามปจว.ข้อ 5 เวลา 16:50 น.คดีอาญาที่ 105/2557 6. พื้นที่ตรวจยึดลุงเทพโฮมสเตย์คดีรายนายสุเทพสิรินาโพพื้นที่ตรวจยึด 6 ไร่ 77 ตารางวาสิ่งปลูกสร้างลักษณะรีสอร์ทจำนวน 16 รายการคดีตามปจว.ข้อ 6 เวลา 10:50 น.คดีอาญาที่ 138/2560 7. พื้นที่ตรวจยึดบ้านพักตากอากาศคดีรายนายสายชนกกอู่พื้นที่ตรวจยึด 16 ไร่ 80 ตารางวาสิ่งปลูกสร้างลักษณะบ้านพักตากอากาศจำนวน 6 รายการคดีตามปจว.ข้อ 2 เวลา 16:30 น.คดีอาญาที่ 101/2562 ซึ่งตอนนี้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลทางกฎหมายในการดำเนินการสั่งรื้อถอนหรือพิจารณาเข้ารื้อถอนเองในคดีแต่ละแปลงดังกล่าวซึ่งจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องตามกฎหมายจึงขอฝากไปยังนายทุนหรือเจ้าของแปลงบุกรุกข้างต้นหากคดีดังกล่าวผู้กระทำผิดรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเสียเองทางกรมอุทยานจะไม่ต้องฟ้องร้องเรียกค่าดำเนินการในการรื้อถอนและทรัพย์สินและสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวเจ้าของยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ทั้งนี้แม้ปัจจุบันกรมอุทยานจะมีแนวทางผ่อนผันให้ราษฎรอยู่อาศัยทำกินในพื้นที่ตามมาตรา 64 แห่งพรบอุทยาน 2562 แต่พื้นที่แปลงตรวจยึดดำเนินคดีและเป็นของนายทุนที่ไม่ใช่ราษฎรในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทมาก่อนผู้ครอบครองจะไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆจากกฎหมายดังกล่าว